สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าครับกับช่องหนุ่มอุบลเกษตรพัดถิ่นครับมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงครับมาให้น้ำให้ปุ๋ย ป่าแตงเฮาครับช่วงนี้ แดดมันร้อนครับพ่อแม่พี่น้อง ให้น้ำให้เพียงพอเด้อครับพี่น้อง มันจังสิได้เก็บนานๆครับพี่น้อง ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ถึงครับช่วงนี้ดูแลให้ดีครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพามาอัปเดตป่าบักแตงของเฮาครับ กับมาแนะ แนวทางนิดๆหน่อยๆครับเพราะว่ามีคนเพิ่นถามมาหลายครับ มีคนเพิ่นถามมาหลาย เรื่อง ดอกแห้งดอกเน่าดอกร่วงดอกหล่นครับพี่น้อง ผมก็สิมาแนะแนวทางป้องกันกับแก้ไขครับ แล้วก็มาบอกว่ามันเกิดจากสาเหตุอิหยัง ดอกแบบใด หล่นแล้วเก็บบ่ได้ร่วง ดอกแบบใดที่มันแห้งแล้วมันเป็นหน่วยเก็บได้ ผมสิพามาเบิ่งมาชมครับมื้อนี้ จั่งใดก็กดไลค์กดติดตามให้นำครับพ่อแม่พี่น้อง มีอิหยังดีๆผมก็สิมาแนะนำมาบอกมากล่าวครับพี่น้อง ความรู้ก็มีบ่หลายครับพอได้ใช้อยู่ สำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะสำหรับมือใหม่ประสบปัญหา ดอกแห้งดอกร่วง ดอกหล่นครับ นี่ผมก็สิพามาเบิ่งครับแล้วก็สิพามาแก้ไข แล้วก็ว่า มาบอกว่ามันเกิดจากหยังครับพี่น้องผู้เพิ่นอยากรู้เนาะ อันนี้ของผมก็เก็บไปแล้ว ป่าบักแตงป่านี่ก็เก็บไปแล้ว5 มีดครับพี่น้อง เก็บไป5 มีดบักแตงเกือบ2 ไร่ครับ2กระป๋องใหญ่ครับ ก็ได้มื้อละ300กว่าโลครับพี่น้อง300 300ขึ้นทุกมื้อแหละครับ จาก <coughs> มื้อแรกมันได้เกือบ200ครับหลังจากหันมามันก็ มื้อละ300 300ครับพี่น้อง มาบัดเทื่อนี้มาเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดประสบปัญหาดอกแห้งดอกร่วงดอกหล่น ลมอาจจะแห้งนะครับพี่น้อง นี่ขั้นดอกแบบนี้ครับพี่น้องดอก เขามีหน่วยขาวๆดอกเป็นขาวๆ สีเหลืองก็บ่เหลืองสีขาวก็บ่ขาวเอิ้นดอกแห้งครับพี่น้อง ดอกแห้งลม ดอกแห้งลมลมมันแห้งครับพี่น้อง ลมพัดดอกมัน แต่ว่ามันได้เก็บอยู่ครับถ้าเป็นแบบนี้ มันเป็นแห้งก็เป็นหน่วยแค่ดอกแบบนี้ได้เก็บอยู่ คันดอกแบบนี้ได้เก็บ ส่วนมากมันสิเป็นอยู่ทางปลายครับทางปลายเครือเพราะมันถือลม ลมมันพัดครับพี่น้อง ลมมันพัด มันก็เฮ็ดให้ดอกเขาแห้ง นี่ครับพี่น้องเกิดจากลมพัดอากาศ มันกับอากาศครับตัวนี้ครับ ได้คันของผู้ใดเป็นแนวนี้ได้เก็บครับพี่น้อง ได้เก็บแล้วก็ให้น้ำหลายๆเนี่ยนะครับพี่น้องให้น้ำเยอะๆเนี่ย เพราะช่วงมันแดดมันลม อากาศ แปรปรวนครับพี่น้อง บัดเทื่อนี้ ดอกใดที่มันเป็นดอกเน่านะครับพี่น้อง เขาเอิ้นดอกร่วง นี่ครับพี่น้อง นี่ดอกแนวนี้ เกิดจากเชื้อราเนาะ นี่เกิดจากเชื้อรา มันก็หน่วยมันก็สิเหี่ยวสิเน่าไปเลยครับพ่อพี่น้อง ผมเด็ดออกมาให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง เป็นจั่งซี้นี่ เชื้อรา กับให้ปุ๋ยให้น้ำบ่เพียงพอ อันนี้ นี่คือคันดอกแนวนี้คือบ่ได้เก็บครับพี่น้อง หล่นถิ่ม หล่นถิ่มมันดอกแนวนี้ คันบ่คือ เดี๋ยวผมสิเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่ง สามดอกเนาะ เด็ดแล้วเนาะ เอา ดอกเฮาหลาย เฮาบ่ต้องย้าน เด็ดออกมา บอกมากล่าวมาให้พี่น้องเบิ่งคักๆ ครับพี่น้อง ดอกเฮาหลายบ่ต้องย้านครับพี่น้อง พู้นนะ อายะ <laughs> ทั้งหน่วยทั้งดอก สมบูรณ์ดีอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิหาอีก มาเปรียบเทียบกันสามดอก หายากนะ เด็ดออกมาให้เบิ่งเลยครับพี่น้อง ผมเด็ดออกมาให้เบิ่งนี่ เด็ดออกมาให้เบิ่ง เดี๋ยวผมจะไปหาอีกก่อน นี่แหละก็สุดข้างแล้วครับพี่น้อง สุดข้างแล้ว สุดจุดปุด ลิบหัว ลมแฮง เสียงมันก็บ่ชัด ก็ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ไป มาเจอนี่ เบิ่ง ถ่ายเบิ่ง สวยๆ งามๆ ครับ ลมก็แฮงคัก <laughs> สวยๆ งามๆ ครับ แปลงของเฮาครับพี่น้อง นี่ประมาณนี้แหละ เก็บไปแล้ว 5 เมตรครับพี่น้อง 5 เมตร ไป เดี๋ยวผมไปท่าไปนั่งหลบลมก่อน ลมมันแฮงครับพี่น้อง มันสิได้ยินบ่ชัด พาไปนั่งหลบลมก่อน ลมแฮงหลาย หลบอยู่นี่เนาะครับพี่น้อง <laughs> หลบลมอยู่นี่ละ เอาหม่องนี้ละ นี่ครับ ผมสิเปรียบเทียบให้เบิ่งสามดอก นี่ครับ นี่ อันนี้ดอกแห้งลมครับพี่น้อง นี่ดอกแห้งลม เกิดจากลม มันสิได้เก็บครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกแห้งลม เดี๋ยวเอาดอกสมบูรณ์มาให้เบิ่งก่อน ดอกสมบูรณ์ ดอกสมบูรณ์มาให้เบิ่งเนาะ นี่ อันนี้ดอกที่มันสมบูรณ์ หน่วยสิสวยมากเลยครับ ดอกตัวนี้ อันนี้ดอกที่มันแห้งลม มันอยู่เทิงยอดเครือนะครับพี่น้อง ดอกมันแห้งลม ดอกมันแห้งลมครับพี่น้อง อันนี้ดอกที่มันเป็นโรคครับ เป็นโรคบ่พอปุ๋ย เชื้อรากินครับ พวกแมลงปากดูด แมงหวี่ขาว สาเหตุหนึ่งครับพี่น้อง สาเหตุต่อไปก็คือเฮาให้ปุ๋ยบ่เพียงพอครับพี่น้อง ให้ปุ๋ยบ่เพียงพอ ใส่ปุ๋ยบ่ถูกสูตรครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยบ่ถูกสูตร แล้วมันก็สิเน่าแห้งเนี่ยครับ หล่น มันก็สิหล่นถิ่ม บ่ติดหน่วยครับ วิธีป้องกันครับ ป้องกันคันของไผเป็นบ่ทันหลาย เป็นบ่ทันหลาย หรือของไผช่วงติดดอกก็บ่ติดหน่วยใหม่ๆครับพี่น้อง ให้พี่น้องเอาปุ๋ยบำรุงดอกมาใส่ครับ 8 24 เนาะ ทางดิน 8 24 24 ครับพี่น้อง อัดเข้าไป เอาเปรียบเทียบไร่หนึ่งเนาะ ไร่หนึ่งก็อัดเข้าไป 3 กิโลครับ 3 กิโลทุกมื้อทุกมื้อครับพี่น้อง 2 กิโลก็ได้ คันเฮาทุนบ่หลาย ใส่ทุกมื้อทุกมื้อครับ อันนี้ผมก็ใส่ทุกมื้อของผมนี่ ผมใส่มื้อละ 5 กิโลครับพี่น้อง ผมใส่สลับกันกับสูตรเสมอ มื้อนี้ใส่สูตรเสมอ 5 โล มื้ออื่นมาผมสิใส่สูตร 8 24 5 โลครับพี่น้อง เฮาสิใส่แต่สูตรเสมอเลยอย่างเดียวมันก็บ่ได้เนาะครับพี่น้อง มันต้องบำรุงดอกมันไปนำ ช่วงมันติดดอก ครับพี่น้อง อันนี้ดอกลมนี่ได้เก็บครับ บ่ต้องย้านครับ ได้เก็บอยู่ครับ แต่ว่าลูกมันหาสิบ่สวย ดอกลม ดอกแห้งลม ได้เก็บอยู่ จักแม่นบ่แม่นดอก อาจารย์ท่านใดฮู้ก็เว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยครับ คอมเมนต์มาบอกได้ครับ นี่ครับ บัดเทื่อนี้อีกสาเหตุหนึ่งครับพี่น้อง อีกสาเหตุหนึ่งที่ดอกมันแห้ง ดอกมันแห้ง ดอกมันแห้ง ดอกมันหล่น ก็คือใส่ยาบ่ถืกครับ ใส่ยาทางใบ ใส่ปุ๋ยทางใบบ่ถืกสูตรก็มีส่วนครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยใส่ยาบ่ถืก ใส่ยาฆ่าแมลง ไปใส่ยาฮ้อนจั่งซี้ มันก็เฮ็ดให้ดอกเฮาลวกครับพี่น้อง เฮ็ดให้ดอกลวก ยาฆ่าแมลงก็มีส่วนครับ ปุ๋ย ช่วงมันติดดอกเฮาฉีดถืกสูตรบ่ คันบ่ถืกสูตรมันก็บ่ตรงตามวัตถุประสงค์ของมันนะครับเนาะ ของผมก็ฉีด 6-3-2 ครับ 6-3-2 ปุ๋ยเกล็ดบวกกับ 6-30 ก็ฮอร์โมนครับ ฮอร์โมนหยังก็ได้ครับพี่น้อง ดีเบิด เขาเฮ็ดมานะครับ แล้วก็ฉีดป้องกันเชื้อราครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำค้างมันลงแฮงครับ หน้าหนาว จักหนาวบ่หนาวดอก ยามเว็นร้อน ยามคืนเย็นครับพี่น้อง มันก็ปรับสภาพบ่ทัน นั่นแหละครับ ปัญหาดอกแห้ง ดอกหล่น ดอกร่วงก็ตามที่ผมว่าแหละครับพี่น้อง คันผู้ใด บ่เข้าใจมือใหม่จั่งใดก็คอมเมนต์ทักมาถามได้ครับพี่น้อง ผมสิบอกวิธีแก้ครับ แต่ว่าส่วนมากผมบ่อยากให้มัน บ่อยากแก้ครับพี่น้อง ผมมีแต่ป้องกันครับ คันแก้มันยากครับ ถ้ามันได้เกิดแล้วมันยาก เราต้องป้องกันไว้ก่อนเนาะครับเนาะ อันดับแรกเราต้องป้องกันให้ดี บ่แม่นว่าเห็นบักแตงของเจ้าของ โอ้ย ใบเขียวใบงาม ดอกเหลืองสนั่นเพิ่นว่า ก็บ่ค่อยฉีดปุ๋ยฉีดยาบำรุงให้มัน บัดเทื่อมันสิ ช่วงสิได้เก็บมันติดหน่วยติดดอกที่บาด มันบ่พอปุ๋ยบ่พอน้ำ มันก็เฮ็ดให้ดอกเฮาแห้งดอกเฮาหล่นครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งหน่วย เบิ่งดอก คันดอกมันหลายเฮาก็เพิ่มปริมาณปุ๋ยเข้าไปครับพี่น้อง บ่แม่นว่าสิให้ส่ำเก่าเลยครับพี่น้อง เฮาต้องสังเกตเบิ่งนำเนาะ สำหรับมือใหม่ผู้บ่ฮู้เนาะ ก็มีเท่านี้ครับมื้อนี้ เล็กๆน้อยๆ มาบอกมากล่าว มาเว้ามาจาสู่กันฟังครับพี่น้อง ผมบ่มีกัก มีเฮ็ดแล้วมันดี ผมก็มาบอกต่อครับพี่น้อง อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้เพิ่นอยากลงมือปลูก จั่งสิได้มีกำลังใจนะครับ จั่งใดหนุ่มอุบลก็ฝากเป็นกำลังใจให้เบิดสุผู้สุคนที่กำลังคิดอยากปลูกแตง ปลูกแล้วครับ ปลูกโลด จั่งใดมันก็สู้เฮาบ่ได้ครับ ต้องลองครับพี่น้อง บ่ลองบ่ฮู้ ผมก็คือกัน ลองผิดลองถูกมาคือกันนะครับพี่น้อง เพื่อสิได้ส่ำนี้เนาะ พันธุ์หยังก็เทื่อนี้ บางคนอาจจะอยากได้พันธุ์บักแตงที่มันดีๆ ของผมใช้ก็ใช้ของสอนแดงครับ สปีดแม็ก ลูกผสมครับ F1 ใบใหญ่ใบเขียวครับ ติดลูกดก แต่ว่าผิวมันเขียวครับพี่น้อง ผิวเขียวอมขาวก็ส่ำเห็นนั่นแหละครับ ผิวเขียวอมขาวนี่ผมเด็ดใบออกให้เบิ่งนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ลูกมันสิประมาณนี้ ข้อถี่ครับ ข้อประมาณ 5 เซนครับ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง 5 เซนมันสิติดหน่วยเลยครับ 5 เซน 5 เซนติดหน่วย นี่ครับ เบิ่งโลด ห่างกันบ่พอ 5 เซนมันก็ติดหน่วยนี่ครับพี่น้อง ดอกแห้งลม ดอกแห้งลม แนวนี้ได้เก็บอยู่ครับ บ่ต้องย้านแนวนี้ คันเป็นหน่วยแนวนี้ได้เก็บ มื้อนี้ผมก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพ่อแม่พี่น้อง บ่เข้าใจอิหยังก็คอมเมนต์ทักมาถาม อิหยังผมฮู้ผมก็สิตอบให้ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สิได้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ